สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและวันนี้เรามาอยู่กันใน map อะไรก็ไม่รู้ไอ้หัวน้ำเงินแกบังคับฉันอีกแล้วฉันตามใจแกมา15 ล้านครั้งแล้วทำไมแกถึงไม่ตามใจฉันอีกเอ้ยไม่ไป โอ้เกมเหรอไม่มีทางอ่ะฉันจะเล่น map นาย <laughs> ไปแล้วจ้าไม่ฟังนายล้อเล่นล้อเล่น อ่ะยังไงมีอะไรมีแค่อิดไปแล้วไปแล้วท่านผู้ชมโอเคเจ้าหัวน้ำเงินเสียงมันจะดังไปหน่อยนะท่านผู้ชมผมจะค่อยๆพูดเสียงดังแล้วก็พูดเบาๆเพราะว่า เวลาผมพูดแบบ โอเคผมพูดจะเบาๆจะโอเคท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมว่าผมต้องใส่ไมค์อ่ะท่านผู้ชม It's Tower Simulator เข้าใจเพื่อนให้คนดูอ่านไปผมไม่พูด <laughs> เอ้ยเอ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ก็แบบอะไรไม่รู้แหละแต่แกอย่าบอกท่านผู้ชมนะขอร้องเลย ลิกโบฉันไม่ใช่พี่แกซะหน่อยเราเป็นเพื่อนกันเย้กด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 จะเป็นจะตาย <laughs> ใกล้ตายแล้ว ซีใช่เพื่อนฉันซีแน่นอนไอ้เจ้าหัวน้ำเงินผู้หญิงนี้มันมาจ้องเราทำไม อย่าไปสนมัน เนี่ยเจ้าน้ำเงินเก่งสุดๆไปเลย โอเคเอ้า อิดหายอะไร เนี่ย อะไรเนี่ยเพิ่มกว่าดีใช่ปะได้ เดี๋ยวเล่นเบาๆแน่นอน ลิก is 100ไอ้หัวน้ำเงินไอ้เพื่อนนรยศล้อเล่น อัปเดตเฮีย นี่เด็ดมีม กดดูกดดูมีปัญหาอะไรเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรนะ now you is 69ปล่อยซี่ ต่อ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 ทำงานต่อเป็นกรรมกรแกหรือไงแกไปทำงานของแกสิเจ้าหัวน้ำเงินล้อเล่นล้อเล่นเพื่อน เดี๋ยวปิ๊กต่อใช่ปะ โอ้ยเจ้าหัวน้ำเงินนายช่วยฉันเหรอ ไหนดูดิ รู้สึกว่านายจะเป็นเพื่อนที่ทรยศนะ โอเคเข้าใจนายจะเป็นครูฝึกให้ฉันก็ได้ อุ้ยมันมีเสียงท่านผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวปิดเสียงแป๊บจึ๊บโอเคท่านผู้ชมทำต่อทำต่อไปต่อไปต่อ ต่อไปต่อท่านผู้ชมอุ้ยเอ้ย โอเคท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอัปเดต thank you เจ้าหัวน้ำเงิน2562ว้าว ไปกันไปกันท่านผู้ชม โอ้โหนี่มันสูงขึ้นมากแล้วนะเนี่ย สูงเยอะขึ้นเลยสูงเยอะมากสูงเยอะสุดๆไปเลยท่านผู้ชม โอเคอะไรอ่ะ stand on it โอเคได้ นี่นายได้พี่เลเลยดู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  มันเล่น you can update นายไม่สามารถอัปเดตได้แล้วเจ้าหัวน้ำเงิน thank you นายไปทำงานของนายเถอะ นี่คือตึกเจ้าหัวน้ำเงินนะครับเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยอ้าว แกใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟปะหรือไอ้นี่ใหญ่กว่าอันนี้เจ้าหัวน้ำเงินนะส่วนไอ้นี่แชมเปี้ยนมั้งไอ้นี่น่าจะเป็นแชมเปี้ยนอันนี้เจ้าหัวน้ำเงินนะโอเคจะทำยังไงดีเจ้าหัวน้ำเงินไม่ใช่แชมป์ไอ้นี่ไอ้ซัสนี่นะครับซัสแปลว่าสงสัยนะท่านผู้ชม Listen me อะไร you can up now เออเข้าใจว้ายช่วยด้วยฉันขึ้นไปไม่ได้โอเค โอ้เราไปเดอร์แมนเฮ้ยมันขึ้นไปได้นี่ไงอ๋อแบบนี้มันออกแบบมาให้ตัวอิฐเนี่ยเป็นบันไดนะท่านผู้ชม เพื่อทำให้เราซึ่งขึ้นไปข้างบน แบบนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยเจ้าหัวน้ำเงินว่าคลิปนี้ you can up here เอิม you can ใช่ไหมเออเออเออเข้าใจเข้าใจ here ทำไมอ่ะเพื่อน ก็นายบอกว่าห้ามไม่ใช่เหรอ you can up ได้ใช่ไหมได้ ได้มันไม่เต็มมันไม่เต็ม อันนี้ปะโอเคท่านผู้ชมทุกท่านเป็นอะไรเนี่ยโอเค bro I know out this whole tom play here too ยากด up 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 ได้แค่นี้นี่แหละเจ้านี่เดี๋ยวฉันลงไปทำงานกันต่อนะนี่ไหนนี่ไหนนี่ไหนทำงานทำงานเร็วเร็วเร็วโอ้โอ้ฉันนี่เป็นผู้ขยันขันแข็งสุดยอดไปเลยโอเคท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้Bananaanddino มีเป็นของตัวเองแล้วอย่าลืมติดตามกันเยอะๆด้วยติดตามใน TikTok นะติดตามในนี้ด้วยเข้าใจท่านผู้ชมเข้าใจกันไหมในทีนี้ก็ต้องอย่าไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ bye.